ที่พวกเราต้องการฟังคือ จักรพรรดิอุทยาน คำว่าอุทยานก็คือความยิ่งใหญ่แห่งความสมบูรณ์ลงตัวเรื่องของธรรมชาติ ที่ให้เกื้อกูลกันทีนี้อุทยานจักรพรรดิเนี่ยเราจะบันทึกประวัติศาสตร์ ของพระเจ้าแผ่นดินของเราทั้งหมดเอาไว้ เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ระลึกนึกถึง ความสำคัญความเกรียงไกรที่เรามีชาติไทยได้เพราะอะไร เพราะพระมหากษัตริย์เนี่ยเมื่อก่อนออกรบเอง สู้เอง ด้วยกำลังด้วยสติปัญญา ด้วยญาณบารมีทั้งหลายที่ที่ท่านมีนั่นคือความเป็นผู้นำของ ที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือเสียเลือดเสียเนื้อของตัวเองเนี่ย เพื่อพระสงฆ์นิกรของพระองค์อยู่เย็นเป็นสุข นำทัพเองออกรบเอง ซึ่งไม่มีที่ใดที่จะเป็นเช่นนี้ มองมองเห็นนะตรงนี้นะแล้วก็รวบรวมไพร่พลรวบรวมสถานที่ให้กับคนรุ่นหลังได้พึ่งพาอาศัย ในโดยไม่หวาดหวั่น ทุกอย่างเนี่ยมันซึ่งมันอยู่ในจิตใต้สำนึกของประชาชนชาวไทยอยู่แล้ว เนี่ยเราต้องระลึกถึงตรงนี้ให้มากขึ้น เพราะว่าจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์เอง ขุนพลเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลขุนพลผู้กล้าขุนศึกทั้งหลาย ก็ล้วนแต่จงรักภักดีและก็เสีย ยอมเสียสละตัวเองเพื่อแผ่นดิน เราได้แผ่นดินมาเนี่ยด้วยความยากลำบากถูกไหม เราก็เลยระลึกถึงตรงนี้แล้วจุดสำคัญก็คือไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดหรือว่าจิตวิญญาณดวงไหน ที่อยากให้แผ่นดินของตัวเองล่มสลาย แม้แต่พระเจ้าตากสิน ที่กอบกู้ชาติบ้านเมืองมาเนี่ยก็ต้องการให้แผ่นดินเนี่ย ถวายเป็นพุทธบูชาแล้ว ทำไมต้องถวายเป็นพุทธบูชาก็รู้ว่าพุทธศาสนาของเราจะคุ้มครองโลกได้ นี่แหละพระองค์ถึงได้อธิษฐานจิตถวายเป็นพุทธบูชาเสีย เพราะท่านรู้ว่าต่อไปมันต้องแข่งแย่งกันแน่นอนเพราะท่านก็เหมือนกับ <coughs> ก็รู้รู้พระองค์ท่านอยู่แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นี่ท่านมีจิตใต้สำนึกต่อต่อแผ่นดินไทยนะ นี่ตัวนี้สำคัญมากเลยซึ่งเราจะระลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา นะทีนี้คำว่าจักรพรรดิอุทยานเนี่ยด้วยอำนาจบารมีเนี่ย ซึ่ง ในหลวงของเราเนี่ยนี่คือกิจกรรมที่เราต้องทำในตรงนั้นน่ะ นะที่ทำสถานที่แล้วจะเป็นยังไง เราจะวางรูปแบบยังไง นะคือด้านหน้านี่ เราต้องฉายแววหรือว่าสร้างบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราซึ่งยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ถือว่าในโลกก็ได้เป็นพ่อหลวงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เราจะทำอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านไว้ด้านหน้าเลย ด้านหน้าอุทยานเลยคนเข้ามาถึงโอ้รัชกาลที่เก้าพ่อเรา นึกถึงพ่อเราก่อน แล้วก็นึกถึงโครงการที่พระองค์สร้างเอาไว้รอบ เนี่ยเขาเรียกเป็นอุทยานของของรัชกาลที่เก้าเลย ด้านหน้า อ่านี่คือคือหลักมันนะ มีกิจกรรมเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องอะไรต่างๆที่พระองค์วางโครงการพระราชดำริทั้งหมดเราจะบรรจุให้คนได้ได้เห็นตรงนั้น ที่องค์วางไว้กับมือของพระองค์นะเพราะ เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ตรงนั้นหมดเลยด้านด้านหน้ารอบล้อมด้วยอนุสาวรีย์ที่ท่านโดดเด่นที่สุดเลยรัชกาลที่เก้านะ ส่วนมาด้าน ถัดมาเนี่ย อ่าก็จะเป็นหอประชุมหอประชุมใหญ่ อ่าหรือว่าห้องสัมมนา เออที่จะเป็นอาคารใหญ่แต่ด้านบนเนี่ย จะบรร เอาเป็นอนุสาวรีย์ของ อ่ามหาราช กษัตริย์ที่องค์ที่ตั้งเป็นมหาราชทั้งหมดเลยพ่อขุนแมงลายพ่อขุนศรีดาราทิตอะไรต่างๆที่ ที่เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ว่างั้นเลยองค์พระนารายณ์อ่าพระองค์ก็จะทรงทรงยืนอยู่บนข้างบน บนอาคารนั้น เสมือนหนึ่งเป็น เป็นพลทหารหรือเป็น ผลผลลัพธ์ลบทั้งหมดเลย เพราะเรานี่กองทัพนี่มีทั้งพล มีทั้งนายพลใช่ไหมมีทั้งกองทัพช้างกองทัพม้า อันนั้นคือการรบมันต้องเป็นอย่างนั้น อืม ถัดออกมานั่นน่ะในในในอาคารนั้นก็จะมีประวัติทั้งหมดเลย เราได้ศึกษาประวัติแล้วจะมีการสัมมนาอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยเราทำเป็นอาคารใหญ่ไว้ นะเพื่อให้คนได้ศึกษาตรงนั้น แล้วถัดออกไปด้านหลัง หลังอาคารนั้นก็จะเป็นอนุสาวรีย์ ขององค์พระนเรศวรมหาราช ทัพทัพช้าง ทัพช้างที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรของพระองค์นะแล้วก็ประวัติของพระองค์บ้างเล็กน้อย แล้วด้านด้านซ้ายมือ อ่าตรงก็จะเป็นของพระเจ้าตากสินมหาราช ทัพม้าอันนี้ก็ทรงม้า ส่วนตรงกลางที่เราอาจจะทำเป็น ปราสาทอันนี้คือปราสาทตรงกลางเป็นปราสาท เป็นที่ประทับนั่ง เป็นปราสาท นะตรงนั้นเราจะบรรจุ พระฉายาลักษณ์อันนี้ไม่ใช่หุ่น แต่เป็นพระฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่สิบกับพระบรมราชินีของเรา ก็คือตอนนี้ท่านมีพระชนชีพใช่ไหมท่านเป็นผู้นำโลกใช่ไหม เออเราก็จะขอพระองค์เนี่ยให้เป็นประมุข ที่ที่จะนำทัพ เข้าใจนำทัพไหม เออเพื่อให้กองทัพช้างกองทัพม้า ได้ได้รบ กับพญามารทั้งหลาย อันนี้เราไม่ได้สู้กับนั่นเราสู้กับ ความเลวร้ายนะ ให้พระองค์สู้กับความเลวร้ายให้มันหายไปจากโลกเพราะยุคศรีวิไลต้องมีแต่คนดีถูกไหม เนี่ยพระองค์ก็จะประทับอยู่ อยู่ตรงกลางปราสาทนั้นที่เป็นอาจจะทำวิจิตรพิสดารสวยงามแล้วแต่พวกเราจะคิดเอาเองนะใส่เขาเอง ส่วนด้านหลังเลยเนี่ย ด้านหลังสุดเนี่ย ก็จะเป็นพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก นั่งบัลลังก์ เพื่อผลักดันให้ รัชกาลที่สิบของเรา นะก็หมายถึงว่าหนึ่งกับศูนย์ ทำงาน ศูนย์คือหายสลายไปแล้ว รัชกาลที่หนึ่งคือคือหายไปแล้วแต่ศูนย์มาทำงานศูนย์ทำงานแบบไม่ต้องอะไรมาก ขอให้เมตตาประชาชนเท่านั้นเอง คือรัชกาลที่สิบขอให้เมตตาประชาชน โดยอาศัยพลังทั้งหมดนี่ทำงานร่วมกันโดยพระสงฆ์นิกรทั้งหมด นี่คือแนว แนวที่จะเป็นไปได้พระสงฆ์นิกรทั้งหมดนี่หนุนองค์พระมหากษัตริย์ของเรา ให้เป็นหนึ่งในโลก ชื่อชูท่านด้วยมหาเมตตานะ ด้วยความดีของพระองค์ ที่มีต่อพระสงฆ์นิกร คือในหลวงของเรารัชกาลปัจจุบัน ท่านจะไปทำเหมือนรัชกาลที่เก้าไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเลย แต่ท่านสืบทอดไง ท่านต่อยอดเอาโครงการของ ในหลวงรัชกาลของพ่อของของเสด็จพ่อนั้นมาทำ โดยให้ประชาชนเป็นผู้ทำ ง่ายไหมอย่างเงี้ยคือคือหลักมันแค่นี้เองพระองค์ก็จะโดดเด่นที่สุดในโลก ปลอดภัยพระองค์ไม่ต้องอะไรเลย อย่าลืมนะว่าการเมืองคนการเมืองมันเยอะ ถ้าพระองค์ทรงอะไรแม้แต่พูดนิดเดียวมันก็หาเรื่องพระองค์แล้ว ดำรัสนิดเดียว อะไรนิดเดียวไม่ได้เลยทำอะไรนิดเดียวไม่ได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะยกพระองค์ไว้เหนือเศียรเกล้า ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือยืนหยัดในประเทศไทยของเรานี่คือหลักที่ที่เราต้องมอง นะนี่นี่พวกนั้น จักรพรรดิอุทยานก็ต้องเกิดขึ้นด้านหลังนี้ นะนั่นแหละถ้าเราเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ความเกรียงไกรของประเทศของเรา จะเป็นหนึ่งในโลก คือ แนวความคิดของเรา เราจะไม่เรียนต่างประเทศ นี่คือในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านดำริเนี่ย ให้ต่างประเทศ มาเรียนที่เราอันนี้คือหลักของมัน หลักที่พวกเราจะเป็นผู้นำคือทุกคนเป็นลูกศิษย์ ทุกคนเดินตามเรา มองเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ ซึ่ง ทุกวันนี้มีแต่เราไปต่างประเทศไปต่างประเทศ ไปเอาลัทธิของเข้ามาไปเอาโน่นเอานี่เข้ามาแล้วมาเปลี่ยนแปลงประเทศตัวเอง ผิดหลักการตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย ของเรามีดีอยู่แล้ว เพียงแต่ขอให้เราพัฒนาของดีของเรานี่ ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมา ให้คนเดินตาม ตอนนี้มันทั่วโลกมันหวั่นไหวถูกไหม เพราะอะไรเพราะเขาดูถูกดูแคลนผู้นำ เออเขาไม่เคารพผู้นำไม่เชื่อฟังผู้นำในเมื่อไม่เคารพผู้นำแล้วมันจะ มันจะเดินทางได้ไง มันจะทำงานสำเร็จได้ไง ผู้นำเนี่ยเนี่ยต้องมีมหาเมตตามหากรุณา ต่อผู้ตามผู้ตามต้องเคารพและเชื่อฟังนี่คือธรรมะ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาธรรมะหรือว่าศึกษาหน้าที่ให้เข้าใจหมด เราเปลี่ยนแปลงใหม่ตอนตอนนี้ศึกษานี่การศึกษาเราต้องเข้าใจธรรมะ นะเราจะเห็นความจริงทั้งหมดเลย นะนี่แล้วเอาความจริงมาตีแผ่ เพราะนั้น สถาบันหรือว่าสถานที่ที่เราจะทำจักรยานนั่นนะจะสวยงามแล้วจะลงตัวจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย นะแล้วก็จะมีอิทธิฤทธิ์ ในในเรื่องของบุรพามหากษัตริย์หรือว่าขุนพลขุนศึกทั้งหลายเราจะบรรจุประวัติศาสตร์ตรงนั้นเอาไว้ทั้งหมดเลย กองทัพ องค์พระนเรศวรมีใครกองทัพคือที่ที่เรากำศึกกันอ่ะ ใครเป็นหัวหมู่หัวอะไรต่างๆ ขุนศึกขุนพลทั้งหลายนะเพื่อบันทึกงานคุณงามความดีแม้แต่ ศึกบางระจันแม้แต่อะไรต่างๆเราก็ต้อง เอาไว้เป็นสถานที่ที่ บันทึกเป็นประวัติศาสตร์นะให้คนรุ่นหลังได้ กตัญญูต่อแผ่นดิน นะคือรักษาแผ่นดินหวงแหนแผ่นดินเอาไว้ ซึ่ง ในเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ที่ตายไปแล้วก็มาเกิดแล้วก็มีเยอะแยะ แต่ที่ยังไม่เกิดเขาก็ ด้วยเสีย ด้วยสิ่งที่เขาทำก็เพื่อเทศประเทศชาติบ้านเมืองเขาตกทุกข์ได้ยากลำบากจะก็มี อย่าลืมนะว่า คนที่ล้มหายตายจากในกองทัพก็เยอะ และบุคคลเหล่านั้นน่ะก็คนไทย
ก็เสียสละ
เขาเสียสละเพราะฉะนั้นเราจะเที่ยวทิ้งเขาไม่ได้ นี่วิชาธรรมะเปิดโลกคำดานก็เลยต้องมาทำเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อเกื้อกูลทั้งสามโลกนะ นี่แหละเพราะฉะนั้น สถานที่ตรงนี้ต้องเกิดขึ้น เพื่ออะไรเพื่อเชิดชูแล้วก็เพื่อที่จะ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ของชาติของเรา ความยิ่งใหญ่เกรียงไกรมันก็จะเกิดขึ้นทั่วโลกเราไม่ได้แข่งขันเรื่องอำนาจบารมีอะไรนะเราแข่งขันความดี มองออกไหมตรงนี้ เราไม่ได้แข่งขันเรื่องอาวุธ เรากำลังปลูกปลูกฝังความดี เออปลูกฝังให้คนเนี่ยมีเมตตามากขึ้น เราจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เขากำลังรบเพราะเขายังขาดปัญญาอยู่ ต่างชาติกำลังรบรันเพราะฉะนั้นข้าวยากหมากแพงต้องเกิดขึ้น ทำไมเราต้องให้มันเกิดขึ้น คนเบียดเบียนสัตว์ถูกไหม โรคภัยไข้เจ็บก็มากขึ้นทำไมเราต้องให้มันเกิดขึ้นล่ะ เราเป็นผู้มีปัญญาเราต้องทำก่อนเขา ให้เขาเป็นที่พึ่ง ให้เขามาพึ่งเรา ถูกไหมล่ะนั่นเพราะฉะนั้นให้เขาเดินตามเรา อย่างที่ หลายประเทศก็เดินตามในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราก็ไปพัฒนา ก็ดีขึ้น แต่ละอย่างนี่เรามาทำอู่ข้าวอู่น้ำภูเขาที่เพชรบูรณ์นี่ก็เยอะ แล้วก็มาปลูกผลไม้รากไม้ให้เต็มเลยภูเขา เวลาฝนน้ำหลากมาหรือว่าน้ำท่วมเราก็มีโอกาสได้กิน แล้วก็สร้างแหล่งน้ำไว้ทุกที่เราสร้างแหล่งน้ำไว้นะง่ายไหมล่ะ เนี่ยอุทยานนะคำว่าอุทยานก็คือแหล่งพักพิงนั่นเอง แหล่งท่องเที่ยว ที่เป็นที่อยู่ของทั้งสามโลกอะพูดง่ายๆ ที่ไหนคนบุญอยู่ เทวดาก็ย่อมอยู่ เราจะสร้างสถานที่ให้เทวดาอยู่เทวดาก็จะปกปักรักษาเรา เออคนดีก็จะคุ้มครอง ทั้งหมดเลยความดีทั้งหลายก็จะคุ้มครองคนดีไว้ นี่คือหลักง่ายๆเลยเราไม่ได้ไม่ได้อะไรพิสดารเลยนะ เราใช้หลักง่ายๆเราเอาความดีนำเอาพระธรรมนำทางแค่นั้นเองจบแล้ว นะเนี่ยซึ่งซึ่งเราต้องสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นก็ พวกเรามาหลอมรวมตรงนี้ เราเราจะไม่มองว่าฉันจะได้อะไร ต่อไปนี้คนไทยจะไม่มองว่าฉันจะได้อะไร ให้เปลี่ยนแนวความคิดใหม่ซะ เราจะช่วยอะไร เราจะทำไงให้ชาติของเราอยู่รอด เรามาช่วยกัน เออทุกวันนี้มีแต่ฉันจะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไร ซึ่งมันผิดหลัก ของการอยู่ร่วมกัน พุทธเจ้าแล้วมาทานก่อน แล้วก็มารักษาศีลแล้วก็ภาวนา นี่คือหลักของพุทธศาสนาซึ่งทั่วโลกรับได้อยู่แล้ว เราใช้หลักความจริงมาว่ากัน นะเราจะไม่เชื่อข้างนอกนะ เราจะเชื่อความจริงเชื่อมือเราเชื่อเท้าเรา เชื่อความสามารถของเราเอง มองให้เห็นนะตรงนี้นะนะเรามาหลอมรวมร่วมร่วมกันสร้างขึ้นมานะเพื่อให้ทุกคน ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะตอนนี้เรากำลังหลอมรวมทุกคนให้มีแนวคิดดีก่อน คิดแบบเดียวกันก่อนมันจะก่อเกิดพลัง เนี่ยสถานที่ทุกสถานที่ที่เราทำไม่ว่าพุทธญาณธรรมญาณสังฆญาณจักรญาณ ทั้งสี่แห่งเนี่ยต้องพลังบุญ เพราะเราจะหนุนให้ศรีวิไลมันเกิดขึ้น หนุนชาติบ้านเมืองของเราให้เป็นหนึ่ง เราไม่ได้มักใหญ่ไฟสูง แต่เราต้องการให้คนมาเรียนแบบเรา เราต้องทำให้ใหญ่ขึ้นดีขึ้นเพื่อเป็นบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ ให้กับคนทั่วโลกให้กับคนรุ่นหลังได้เห็นโอ้เมืองเล็กๆแต่ทำเรื่องใหญ่ได้ อ่าถูกไหม
เป็นต้นแบบนำร่องเจ้าค่ะ
ถูกต้องเราแค่นำร่องให้เขาเดินตามเหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ขนาด พวก นักการเมือง ไม่ได้เรื่อง ถ้านำโครงการของพระองค์ไปทำตั้งแต่พระองค์ป่านนี้ประเทศไทยของเราเป็นหนึ่งแล้ว นี่บอกตั้งแต่ นี่เราบอกเราทำเอง
เนี่ย
ตอนนี้เราทำเอง
เนี่ยเจ้าค่ะที่บอกว่า
เราเปลี่ยนแปลงหมดเลย
จะเป็นนวัตกรรมใหม่
นะโอเค
นะคะ
อ่านะ
แล้วนี่ก็เพิ่งทราบเมื่อคืนนี้คุยกับอาจารย์แม่ แสดงว่าท่านดรอเนกกับคุณแม่จรวีส่งติ๊กมาที่นี่เพื่อเชื่อมโยงเพราะท่านนี่แหละค่ะ
อืม อืม
บอกลูก ติ๊กไปสัมมนาที่ตากบอกกลับมามาทานข้าวกันท่านจะเดินติ๊กมาช่วยงานโครงการสุภาพมหามงคลอนุสรณ์สถานพระเจ้าตากเจ้าค่ะ
อืม อืม นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วการศึกษาที่ติวต่างประเทศท่านจะมอบหมายงานตรงนี้ที่ทำ
เรามาร่วมกัน อืม
แต่มาโดยบังเอิญและเราเชื่อมโยงกันเรียบร้อยแล้วนี่นี่คือลูกศิษย์เดียวกันนะแล้วก็
อืม ดรอเนกนี่แค่ หัวใจบอก
โอ้สุดยอด
<coughs> เดี๋ยวทำเองหลวงพ่อ
พอบอกถ้าเรื่องพระเจ้าตากสินลงมา
อืม
คือเนี่ยท่านมอบหมายติ๊กนะงานที่บอกว่าไม่เป็นไรท่านจากไป
อืม อืม
ติ๊กจะไม่เข้าไปร่วมในองค์กรของท่านแต่ติ๊กจะทำงานสานต่อตรงนี้
อืม
ด้วยองค์กรของเราเองเจ้าค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่เพิ่งคุยเพิ่งทราบจากแม่เมื่อเช้า
คือ เข้าใจคือเบื้องบนนะก็เครื่องบนก็ขาดกำลัง
อัศจรรย์มากเลยอ่ะ
เข้าใจไหมล่ะเรื่องบนก็ขาดกำลังเพราะฉะนั้นต้องไปช่วยข้างบนก่อน
ค่ะ
นะโดยให้พวกเรานี่แหละทำงานเอง
ก็แม่ทุนหัวหลวงปู่ยังหลวงปู่เหมือนยังไปแล้วแม่ทุนหัวหนูแม่แอดที่ท่านเป็นตำหนักปู่ใหญ่นเรศวรนะคะกับเสด็จพ่อพุทธรห้า
อืม น่าน่าเออ อืมอืม อืม
ท่านยังไปเลยอุบัติเหตุ
อืมอืม
ของของท่านดรเนกที่เท่าไหร่นะคะ
สิบเก้าตุลา
สิบเก้าแต่ของแม่แอดของหนูยี่สิบสามตุลาเจ้าค่ะเดือนเดียวกันหนู
อืม อืมอืม อืม
ร้องไห้รวดเดียวเลยเพราะว่าคนดีท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในมูลนิธิฮอสีฟ้าเจ้าค่ะ
อืม อืม
เห็นไหมเจ้าค่ะจะทำงานข้างบนกัน ไปหมดแล้ว
นั่นนะ นี่สิ
เหลือแต่เรานี่แหละค่ะ
เมื่อที่หอสีฟ้านี่ก็ ศิริวิทย์เขาก็อยู่กับเรา ดรศิริวิทย์อ่ะ รู้จักนะศิริวิทย์